ก็ดูแล้วว่ามีคน กำลังน้อยหลายคนที่จะเดินไหว อาจจะไปรอดอาจจะไปไม่รอดเรียกว่า 50-50 ก็มี ก็ตีไว้แค่นั้นจะได้ก็มีกำลังใจ ดูแล้วก็เหมือนจะไปไม่รอด 50-50 หลายคน แต่ก็อย่าท้อถอย เพราะว่าญาติโยมไม่เคยเดินทางไกล <coughs> เอาละเดินยังไงก็ได้ขอให้เดินเถอะ แต่รถก็มีเตรียมไปแล้ว2 คัน 3 คันเนี่ย ก็ไว้เก็บคนที่เดินไม่ไหว ก็จะพยายามไม่ทิ้งกัน ถ้าทิ้งแล้วมันก็ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนก็ แต่ที่เดินได้ก็คงไม่มีใครอยากจะไม่เดิน ไม่มีใครอยากขึ้นรถ เพราะอยากทำสถิติอยากจะมาสร้างบารมีด้วยการเดินนั่นเป็นเพราะการเดินการมาคราวนี้คือการเดินนั่นคือเป็นจุดเป้าหมายคือเป็นการ ที่มา เดินให้ถึงที่ ที่เรากำหนดไว้แล้วก็เป็นการเดินธรรมยาตราเป็นการเดินธุดงค์เนี่ยก็คือกุศลก็คือการเดินนั่นเอง คือการเดิน ตลอด ได้เท่าไรก็ถือว่าเป็นชัยชนะหรือเป็นความสำเร็จของการเดิน คือไม่ได้มุ่งอย่างอื่นมุ่งการเดินธรรมยาตรามุ่งการทำสติในการเดิน เพราะฉะนั้น เรามาด้วยกันก็ต้องทำพยายามทำจุดมุ่งหมายให้ได้ เมื่อการเดินได้สมบูรณ์แล้วพวกเราก็ปีติยินดีปีที่แล้วเราก็เดินจนสำเร็จ แต่ในการเดินก็พระที่แข็งแรงก็จะเดินได้ตลอด700 กว่ากิโล ปีนี้ก็คิดว่า เราได้เตรียมตัวพร้อมแล้วก็คงจะมีพระคงจะทำได้เยอะ ญาติโยมก็ธรรมดาเพราะสังขารบางคนก็อาจจะไม่พร้อม แต่ก็ขอให้ได้เดิน เพราะเราปีนี้เราก็จะ เตรียม เสบียงแล้วก็มากันมากปีที่แล้วนี่เดินพระแค่10 กว่าองค์ คือฉันนี่ไม่ต้องรีบฉัน เราให้พรเสร็จแล้ว ก็ ทุกองค์เสร็จแล้วก็ ไปทำภารกิจตัวเองได้แต่ว่าองค์ที่ฉันก็ฉันไปไม่ต้องเกรงใจ อย่างกับพระ ท่าน คันตุกะที่มาจาก อินเดียเนี่ยท่านก็ฉันช้า ก็ไม่ว่าอะไรกันก็รอกันได้เพราะเรามาปฏิบัติก็ เหมือนเข้าห้องอ่ะฉันอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงเนี่ย หลวงพ่อสังวานบอกหนึ่งฉันตามสบายแล้วก็ เคยเข้าห้องในฉันอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงบางทีโหฉันได้เต็ม ก็ฉันคือทำสติอ่ะเคี้ยวไปกำหนดทุกคำกลืนทุกคำเคี้ยวเนี่ย เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาก็รู้ตลอดนับคำข้าวได้เลยว่า วันละกี่ เคี้ยวละกี่คำคำละกี่เคี้ยว ก็กำหนดรู้หมด พอเข้าห้องจะรู้หมดเลย แล้วก็เราก็มีเวลาเดียวที่เราจะกำหนดก็คือการสติปัฏฐานสี่ก็คือการกิน กำหนดเคี้ยว อันนี้เราไม่ว่ากันจะช้าจะเร็วไม่ว่ากัน เพราะทำสติทำครูบาอาจารย์แล้วก็ฝึกกันมาแล้ว แต่ก็ขอให้สงเคราะห์กัน
76
76นะ ก็ให้กำหนดรู้ว่า76องค์แล้วแม่ชีก็ให้ช่วยนับด้วย แม่ชีเท่าไร
ก็ได้แบบ
โยมผู้ชายเท่าไรโยมผู้หญิงเท่าไร
เป็นไปนับก่อน
แล้วคนอินเดียมาก็เราเท่าไร ให้เช็คด้วยคนรถเท่าไร เราจะได้รู้ว่า ใครเข้ามาใครเกิน นะ คนที่มา คณะเนี่ยคนอินเดียคนที่มาบริหารเนี่ย เท่าไรแล้วก็ ผู้หญิงเท่าไรแม่ชีเท่าไรผู้ชายเท่าไร
บอกครับต้องนับรวมที่อยู่ออฟฟิศสององค์ไหมครับ พี่แชร์กับพี่กิต
ก็ลงทะเบียนไว้อยู่
ก็ลงทะเบียนในการเดิน
ลงทะเบียนไว้แล้ว
รวมยัง
ได้ลงได้
ลงไว้แล้วครับลง
ได้ นับได้
พวกคนขับรถถ่ายรูปไปแล้วก็ลงไว้
นับได้นับได้ที่เดินทั้งหมดนับได้หมด
ครับ เดี๋ยวว่า <coughs> เดี๋ยวท่านยังไม่
เพื่อ เราจะได้รู้กันนะ
ลงไปให้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลางคืนมาไม่รู้ใครเป็นใคร เข้ามาได้หมดเราต้องนับทำบัญชีไว้เลย คนรถคันละกี่คน ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน ถ่ายรูปไว้ได้ยิ่งดีคนรถได้ถ่ายไว้หมด
ถ่ายหมดแล้ว ถ่ายหมดแล้ว
นะแล้วก็คนจะมีบัตรทุกคน
มีบัตรห้อยคอถ้าคนไหนไม่มีบัตรไม่ให้ไปยกของเลย
ได้ได้ ได้
เพราะว่าถ้าเกิดคนไม่มีบัตรไม่ให้จับของเขา
ดีแล้วสาธุ
ต้องถ่ายไป
ก็ให้ตั้งใจอย่างนี้ว่าพวกเราต้องรู้ที่มาที่ไปแล้วก็ ต้องมีความสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกัน เราก็เคยฝึกกันมาแล้วมันก็ไม่ยาก อันนี้เรามาเข้าสนามรบแล้วสนามรบก็คือการฝึกใจ เราต้องอดทน เราต้องต่อสู้ต่อความหนาวความร้อนความหิว ความปวดเมื่อยความกระทบกระทั่งการเดินทาง ซึ่งส่วนตัวก็ดีส่วนรวมก็ดีก็ เราก็ต้องทำใจให้มันเป็นหนึ่งทำใจให้มันเสียสละแล้วก็ทำใจ ให้อุเบกขาบ้างเราก็จะได้มีความสุขในการเดิน ก็จะไม่มีทุกข์ในการเดิน ทุกข์ทางกายแต่ใจไม่ทุกข์ใจมันก็เกิดดับไป ใจมันไม่ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งมันก็ดับได้เมื่อเรามีสติในการเดิน ก็จะไม่น้อยใจไม่เสียใจไม่กังวลเมื่อมาแล้วก็ถือว่าไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลัง ก็ต้อง พยายามทำให้มัน เด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดไปเพื่อให้สำเร็จ แล้วก็เกื้อกูลกัน ไม่ทิ้งขว้างกัน ไม่ใจแคบมีอะไรก็มองดูกันว่าใครป่วยใครเจ็บใครไอ ก็เข้าสงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์สังฆโห เป็นการไม่นิ่งดูดายที่ พวกเรามีทุกข์กันร่วมกันสุขร่วมกัน อันนี้ก็ต้องมองดูไม่ใช่ว่าเราจะสนใจจะเอาตัวเองรอดอย่างเดียวไม่ได้ตัวเองไม่รอดก็คนอื่นก็ไม่รอดเหมือนกัน ถ้าตัวเองรอดคนอื่น ก็ต้องช่วยกันทุกคนต้องรอดไปปีที่แล้วผมเดิน กันก็ป่วยกันหนัก แต่ว่าไปรอดทุกองค์ คือพยายาม ดูกัน จนมีกำลังใจไปกันได้ตลอดก็ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคที่ไปไม่ได้ทุกคนก็ไปได้หมดเลย ไม่ทอดทิ้งกันเอาวันนี้ก็คิดปีนี้ก็คิดว่าคงจะสำเร็จดังที่เราได้ทำมาแล้วแล้วก็คงจะ เป็นชัยชนะทางใจ ในการเดินทางให้สำเร็จวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญในการเดินทางทุกท่านทุกคน <coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ท่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดในวันเพ็ญ โชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงยมบำราบไปสัพพโลโกวินาศตุโลกทั้งปวงของท่านจงหายอาเทววัตวันตรายโย
วันนี้เป็นวันที่2ของการเดินธรรมยาตรา ช่วงเช้าหลังจากที่ทุกท่านพิจารณาอาหารเรียบร้อยแล้ว จากนั้นหลวงพ่อสนองได้อบรมและพูดถึงเรื่องการเดินทางของเมื่อวานนี้